เจอเพื่อนอ่ะ เออนี่นี่คือบรรยากาศที่เราคิดถึงจริงๆอ่ะคือการได้ได้มาเจอศิลปินคนอื่นบ้าง ได้มาทำงานร่วมกันได้มาเจอกันได้มาอยู่ในคอนเสิร์ตเดียวกันนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้อง ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณทุกคนจริงๆที่ยังคิดถึงพวกเราทุกๆคนอยู่นะครับ ผมว่าศิลปินรอรอการกลับมาของคนดูอยู่เสมอแหละแล้วก็ ในบรรยากาศแบบนี้ก็ภายใต้สิ่งเดิมที่คิดถึงก็มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นก็คือ ดูคอนเสิร์ตกันตอนเที่ยงนะครับ เที่ยงบ่ายโมงเนี่ย ในชีวิตไม่คิดเหมือนกันนะว่าว่าจะเล่นช่วงบ่ายโมงนะเป็นเวลาอนามัยที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ แต่ทุกคนปรับตัวกันได้ดีนะฮะอันนี้คุณปรบมือให้ตัวเองนะฮะ น่ารักมากนะครับ เราเล่นกันมาหนักมากตลอด สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับก็รู้สึกว่าเออถ้าถ้าเล่นช่วงแรกก็น่าจะดีนะ น่าจะดี คนกำลัง กำลังมีแรงเต็มที่แต่เราลืมไปว่าคนยังไม่ถึงที่นั่งก็มีพอสมควร แล้วก็แน่นอนครับว่าพอได้มาทำงานร่วมกันแบบนี้จริงๆในช่วงเวลาที่ผ่านมาผมก็ได้ มีโอกาสชวน พี่ๆเพื่อนๆในวงการดนตรีนี่แหละมาทำงานด้วยกันรวมไปถึงเพลงต่อไปที่ผมจะเล่นก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ ผมชวนพี่คนหนึ่งมาร่วมทำเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับเขาเป็นสมาชิกในวง Tilly Birds นะครับ เขามาร่วมเขียนเพลงนี้เอาไว้ให้นะครับแล้วก็ เอ่อเป็นเพลงที่ผู้คนบ่นกลด่าว่าร้องยากชิบหายเลยนะครับ แต่เรารู้สึกว่าเรา อยากทำอะไรสักอย่างให้ให้คนฟังได้ฟังในในสิ่งที่พวกเรามองเห็นว่ามันดีจริงๆแล้วก็เต็มไปด้วยศักยภาพของพวกเรานะครับเพราะนั้น ผมไม่คาดหวังแล้วกันให้ให้ทุกคนร้องด้วยกันในเพลงนี้นะครับ แต่เอาเป็นว่า ถ้าพอจะร้องได้ร้องด้วย